สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรหน่วยบนกันนะครับ ตามที่สัญญากันไว้นะครับ ว่าจะลงให้นะครับ สูตรหน่วยบนสูตรนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด6ตัวนะครับ แล้วก็จะมีสูตรดับหน่วยบน3ตัวให้อีก1สูตรนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ก็เดินนะครับแต่ว่าไม่ได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สูตรหน่วยบนนะครับ ก็เป็นสูตรเก่านะครับ ที่เคยนำเสนอให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ ที่จับประกบกันนะครับ ก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ยังเดินต่อเนื่องนะครับ ส่วนเลขดับนะครับ ก็เดินมาแล้วหลายงวดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ ดุลยพินิจของทุกท่านนะครับ ว่าชอบเลขดับหรือไม่นะครับ ส่วนตัวนะครับ ตรงที่ไลท์หลุดทุกทีนะครับ เลขดับ ก็คือต้อง วัดดวงกันนะครับ ว่าใครชอบเลขดับก็จะเหลือน้อยชุดนะครับ ส่วนตัวที่ดับก็ สามารถ เล่นเบาๆได้นะครับ จะยกมาให้ดูตั้งแต่งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับ หน่วยบนเราได้ 902356 นะครับ เลขดับเราได้ 358 ตัด 3 กับ 5 ออกนะครับ เหลือเด่นหน่วยบนคือ 9026 นะครับ ผลรางวัลออก 159 นะครับ 9 ก็มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ 780134 นะครับ เลขดับเราได้ 570 นะครับ ตัด 7 กับ 0 ออกก็จะเหลือ 8134 นะครับ ซึ่งผลรางวัลออก 308 8 ก็มาหลักหน่วยนะครับ อย่างงวดนี้นะครับ หน่วยบนนะครับ เราได้ 346790 นะครับ เลขดับเราได้ 025 นะครับ ชนตัวเดียวนะครับ เลขดับก็คือเลข 0 ก็จะเหลือเลขเด่นหน่วยบน 34679 นะครับ เหลือ 5 ตัวนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออก 597 นะครับ 7 ก็มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดนี้นะครับได้ 1 2 4 5 7 8 นะครับดับ 7 9 2 นะครับ ตัด 2 กับ 7 ออก เหลือ 1 4 5 8 ผลรางวัลออก 905 นะครับ 5 ก็มาหลักหน่วย วันนี้นะครับเหลือ 5 ตัวคือ 7 8 0 1 3 ครับ ออก 8 6 7 7 มาหลักหน่วยนะครับ วันนี้เหลือ 4 ตัวนะครับ 8 9 1 5 ออก 6 1 8 นะครับ 8 มาหลักหน่วย ก็ดูกันไปตามภาพนะครับ ที่จริงสูตรเดินยาวกว่านี้นะครับแต่ว่ายกมาให้ดูแค่ปีนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ไปทำกันย้อนหลังดูนะครับ วันนี้ได้780134นะครับ เลขดับได้136ตัด1กับ3ออกเหลือ7804นะครับ ผลรางวัลออก807นะครับงวดนี้มาครบ3ตัวนะครับแต่ว่าเราเน้นแค่หลักหน่วยนะครับ งวดนี้ก็ได้780134นะครับดับ358ตัด3กับ8ออกเหลือ7014นะครับ ได้417นะครับงวดนี้ก็มาครบ3ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ891245นะครับเลขดับได้914ตัด914ออกเหลือ825นะครับผลรางวัลออก405 5ก็มาหลักหน่วยนะครับ มาดูงวดล่าสุดกันนะครับ งวดล่าสุดเราได้235689นะครับ เลขดับเราได้681ตัดเลขดับ เราก็ตัด6กับตัด8ออกนะครับก็จะเหลือ2359นะครับ2359ผลรางวัลออก332นะครับ2ก็มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดประจำวันที่16กันยานะครับ สูตรคำนวณได้891245นะครับ เลขดับหน่วยบนเราได้914นะครับตัด914ออกเหลือ825นะครับเป็นเด่นหน่วยบนนะครับ เราก็มารอผลในงวดวันที่16กันยายนนี้นะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับเหลือแค่3ตัวนะครับ เราไปดูวิธีคิดกันนะครับ สมาชิกเก่าจำกันได้ไหมครับสูตรนี้นะครับ นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมไปแล้วนะครับ สูตรนี้ยังเดินต่อเนื่องนะครับ วิธีคิดสูตรหน่วยบนนะครับเราจะใช้หลัก10บน2ครั้งบวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับร้อยหน้าครั้งที่2 1ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับนำเฉพาะหลักหน่วย มาเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับบวกเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่2และบวกเพิ่มอีก2เป็นเด่นตัวที่3บวกเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่4นะครับบวกเพิ่มไปอีก2เป็นเด่นตัวที่5และบวกเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่6นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด6ตัวนะครับบวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก่อนนะครับ6บวก7เป็น13 13บวก2เป็น15 15บวก3เป็น18นะครับ เด่นตัวแรกของเราก็ได้8บวกอีก1นะครับเป็น9บวกอีก2นะครับเป็น11บวก1เป็น12บวกอีก2เป็น10เป็น4นะครับ และบวกอีก1เป็น5นี่นะครับสูตรหน่วยบนของเราคือ8 9 1 2 4 5 ทีนี้มาดูสูตรดับหน่วยบนของเรานะครับ วิธีคิดเราจะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักหมื่น4ครั้ง บวกด้วยหลักพัน1ครั้งนะครับร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้ง10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับร้อยหน้าครั้งที่2 1ครั้ง10หน้าครั้งที่2 1ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับ ร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 1ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับนำเฉพาะหลักหน่วยเป็นเลขดับตัวที่1นะครับ และบวกเพิ่มไปอีก2เป็นเด่นตัวที่2เป็นดับตัวที่2นะครับและบวกเพิ่มไปอีก5เป็นดับตัวที่3บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก่อนนะครับเราก็จะได้9บวก8เป็น17นะครับ17บวก9เป็น26 26บวก7เป็น33 33บวก4เป็น37 37บวก2 39 39บวก9เป็น48 48บวก8เป็น56นะครับ56บวก2เป็น58 58บวก1เป็น59นะครับ59บวก0เป็น59นะครับเพราะฉะนั้น หลักหน่วยคือเลข9นะครับ ก็เป็นดับตัวที่1นะครับ บวกเพิ่มไปอีก2นะครับก็จะเป็น1แล้วบวกเพิ่มไปอีก5นะครับ ก็จะเป็น ขออภัยนะครับต้องบวกเพิ่มอีก3นะครับ บวกเพิ่มอีก3นะครับก็จะเป็น4แบบนี้นะครับ นี่นะครับ x บวก2บวก3นะครับก็จะได้914นะครับเป็นเลขดับหน่วยบนในงวดต่อมานะครับ นี่ก็คือที่มาของ เลขดับหน่วยบนนะครับ ประจำงวดวันที่16กันยายนนี้นะครับ เลขเด็ดของเราก็คือ825นะครับ ตัวไหนจะมานะครับ สูตรไหนจะหลุด ก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับในงวดวันที่16กันยายน2565นะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับงวดวันที่16กันยายนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ